พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
บางคนก็ไม่ได้มาด้วยความตั้งใจมาลองบ้างไปไปหลายวัดแล้ว ก็มาลองอย่างนี้บ้างไปลองอย่างโน้นบ้าง ก็ไม่ได้อะไรติดตัวไปเพราะไม่จริงจังดังก็ว่า เพราะฉะนั้นการประมาทเกิดขึ้นโดยสิบเอ็ดประการของท่านเอง ไม่ได้ตั้งใจทำ ไม่มีการตั้งใจ มีประการหนึ่งแล้วเรา ก็ไม่ตั้งใจแล้วก็แถม ไม่ <coughs> ไม่ทำโดยตอนติดต่อกันไป ไม่ทำเสมอต้นเสมอปลายหรือติดต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ประการที่สาม เราทำทำหยุดหยุด หยุดหยุดทำทำ มันก็ออกไปในระดับที่สาม ที่สี่อ่อนแอท้อแท้ใจ ก็ไม่ตั้งใจจริงๆเป็นเหตุความประมาทของท่านเองโดยเฉพาะ <coughs> ห้าไม่เต็มใจทำไม่ไม่ไม่ตั้งไม่เต็มใจทำ หก <coughs> ไม่ได้การกระทำของตอนที่เสมอต้นเสมอปลายอย่างนั้น มันออกมาชัดเจนแล้ว ไม่ทำโดยต่อเนื่องกัน มันก็ออกมาอีกประการหนึ่ง ไม่ทำให้เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ทำไม่จริงจังอย่างจัง ทำไม่จริงไม่จัง และการทำนั่นทำไม่ได้ความตั้งใจไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจ มันก็เกิดขึ้นอย่างนี้ เป็นเหตุผลที่ท่านทั้งหลาย ที่ได้ความประมาทในตัวเอง ไม่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วการทำนั่นก็ไม่ได้มรรคได้ผลจากประการใด ก็ออกมาอย่างนี้เป็นต้น แล้วการทำจิตก็ไม่เป็นสมาธิ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง